อินไซต์พยาบาลละ
แล้วพี่หมอล่ะ
บอกไม่ได้อะไรเลย บอกไม่ได้อะไรเลย
ไม่หนูไม่ได้ทำ
เราชอบนินทาคนคือว่างๆอ่ะเราอ่ะนั่งกินข้าวกันมึงปุ๊บมาก็ไกลถึงฮอนกฮูกไล่มาเลยนินทาคนพี่ฝนนี่คือที่สุดไฟที่มันมีตรงเนี้ยที่เขาบอกว่าไฟตรงปากเมาเก่งด่าเก่งอ่ะโอ้โห กูบอกเลยมันถูกพลูมาแล้วอีรอดเห็นกูมาละอีรอดเต้น
โออืมอืมเออโยโยไปเออไปโยโยเออเหวเหวเออยั่วยั่ว
ตึง ลงลงไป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  นอนหงายเต้น
ฮึบ
อืออือ
ฮึบ ฮึบ
อือกาดวิ่งจะอุ้ม พี่พี่ทำ น้องเต้น ไม่เป็นลม พี่หมอแล้วหนูกลัวเจ็บ
เครื่องนี้จะไม่เจ็บครับ อาจจะรู้สึกแบบมันมันเนี่ย
ที่พูดอย่างนี้ทุกที่
อาจจะรู้สึก
มันไม่เจ็บแต่มันแบบมันเสียวอะ
เจ็บไหม
จะอวย
สวัสดีจ้า วันนี้อยู่กับเป้ยไปเรื่อยจ้า บึดจำบึดจำบึดจำบึด เกินปะเล่นเกินเล่นเกิน
เกิน อันนี้คือเล่นเกินเป็นเกิน
เม็ดเกินเม็ดเกิน
เออแม่เป้ยไปเรื่อยอะไรยังไงงง
อ้าวเป้ยไปเรื่อยก็ต้องไปเรื่อยอยู่แล้วเป้ยไปเรื่อยมันคือการจำลองสถานการณ์ในกลุ่มเพื่อนใครที่แบบว่ามีเพื่อนเนาะเอาเฉพาะที่มีเพื่อนแบบเพื่อนเป็นกลุ่มๆอะไรเงี้ยจะต้องมีตัวไม่อีมินก็อีจอยอยู่ในกลุ่มแน่นอนใช่เป้ยก็เลยหยิบตรงนั้นเนี่ยพูดแทนกลุ่มเพื่อน
อ๋อคืออีนี้จอย่คือเป็นตัวแทนเพื่อนเรา
ในแต่ละกลุ่มใช ใช
เอาง่ายๆคือเพื่อนเราเป็นคนไปเรื่อยจบ
่ ถูกทุกคนมันไปเรื่อยอยู่แล้วว่าเขาใจ feel ป้ามันก็จะมีอีหัวเราะอีร้องไห้อีอกหักอีบ้าผู้ชายมันก็ต้องรวมอยู่ในเพจไปไปเรื่อยเพราะว่ามันก็เลยต้องไปเรื่อยๆ
อีนี้จอยคืออะไรยังไงงง
อีมินิจอยตอนแรกมันยังไม่เป็นอีมินิจอยเลยตอนแรกที่ทำเพจขึ้นมาไม่มีมินจอยด้วยซ้ำเป็นอีส้มอีจี๊ดยายเน่งยายช่วยอะไรวะ ไปเรื่อยไปเปื่อยไม่มีจนทำมาเรื่อยๆอ่ะเราก็แบบว่าเริ่มมีแฟนคลับเราก็เลยมานั่งตกตะกอนว่าแบบเฮ้ยมันต้องถึงเวลาที่แบบว่าอี character ที่มันอยู่ในเพจเราอ่ะมันควรมีชื่อมันควรมี background ตัวละครที่มันชัดเจนมากว่าแบบบอกมาเลยว่าอีจอยเป็นใครมาจากไหนภูมิลำเนาอะไรอีมินคือใครเป็นอะไรกับอีจอยอะไรอย่างเงี้ยพี่แบงค์คือใครแม่แม่ใครพ่อพ่อใคร
แล้วนี่คือคิดเองหมด
คิดเองหมด
ไปเรื่อย
มันก็ต้องไปเรื่อยๆบอกแล้วก็ เราจะทำอะไรเราต้องไปเรื่อยๆเราจนกว่าจะเจอทางตันเราค่อยหยุดพอหยุดปุ๊บเราก็ไปเรื่อยๆต่อเฮ้ยอะไร พูดอะไรเนี่ย
เขาบอกว่าจริงๆแล้วอะเราอะไม่ใช่ไปเรื่อยแต่เราไปคือนักจะแกงค่ะ
ต้องบอกว่าเราอะเวลาเราเห็นอะไรบางอย่างกับเพื่อนอะไรเงี้ยไม่อยากให้มันอยู่นิ่งๆอะอยากให้มันได้กรี๊ดได้ตกใจอะไรเงี้ยเราก็จะชอบแกล้งเอาแมงสาบปลอมปลาไปมั่งผลักมันล้มมั่งอะไรอย่างเงี้ยชอบ
ชอบแกล้งคนอื่นสุดๆเขาบอกว่าเราเนี่ยคือไปรายการไหนก็เมาแต่เรื่องคนอื่นคือเป็นอะไรทำไมชอบเมาแต่คนอื่นงง
ชอบแกล้งเพื่อน เราชอบนินทาคนคือว่างๆอ่ะเราอ่ะเราจะนั่งอยู่กับเพื่อนเลยนั่งกินข้าวกันมึงปุ๊บ มามาคำเดียวเลยคำว่ามาก็ไกลถึงฮอนกฮูกไล่มาเลย
มา ได้เลยเมาเพื่อนที่ฟังหน่อยได้ไหมสักเรื่องหนึ่ง
นินทาคน เรื่องก็คือพี่นิวอะเอายายนิวแล้วกันนะกับยายยายนิวกับยายฝนจริงๆอะเขารักกันเขารักกันมากนะเห็นออกติ๊กตง
เอาเยนิวขึ้นรูปเลย
TikTok ตัดนะตีกันจะตายห่ารักกันนะแทบจะ <laughs> เขารักกันโอ้โหอันเนี้ยเราก็ต้องแบบเมาไปแบบเพิ่มเพิ่มเข้าไปเยอะๆ
รีวิวไปผมนี้อยู่ในแก๊งเราไหมมันเวลามีโทรนินทาคนอื่นอะ
อยู่อุ๊ยไม่มียายฝนไม่ได้นะ <laughs> พี่ฝนนี่คือที่สุดไฝที่มันมีตรงเนี้ยที่เขาบอกว่าไฝตรงปากเมาเก่งด่าเก่งอะไม่โอ้โห กูบอกเลยมันถูกพรูฟมาแล้วว่าแบบหูคำโบราณว่ามันคือเรื่องจริงจริงๆอะคนที่มีไฝรอบปากอะต้องเชื่อเลยขอให้ได้คุยกับเขาเหอะแม่โคตรสนุกเลยอะ จริงคุยกับอีฝนอะสนุกมากไม่ว่าจะเรื่องอะไรอะ
แม่เราเขาบอกว่าแม่เป็นตัวแม่รีวิววันเกิดอะไรยังไง
ไม่ได้เป็นตัวแม่รีวิววันเกิดหรอกคือจริงๆแล้วอะรีวิววันเกิดครั้งแรกคือวันเกิด เอ แคร์ แล้วมันจึ้งเกินเพราะว่า เอ แคร์ จัดงานมันอะสนุกงานมันเวอร์แล้วมันอยู่กับเพื่อนๆอยู่กับน้องๆที่แบบเรารู้จักแล้วแต่ละคนมันก็เลยเป็น magnet ด้วยทุกคนก็รู้จักอีนี่อะไรเงี้ยเวลาเราพิมพ์อะไรไปหรือว่าเราเรารีวิวคนอะเนาะคนที่อยู่ในงานอะเวลาคนอ่านคนมันก็จะรู้จักพอมันรู้จักมันก็อ๋อคนมันรู้จักมันก็เลยอินตามมันก็เลยเห็นภาพตามอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็อีกงานหนึ่งงานวันเกิดยายมีอันนี้ก็แมสอยู่เรื่องยายภูเขายายบุญรอดอะไรยังไงตอนนั้นน่ะ
อ๋อ มันมีเรื่องเงินรางวัลภูเขาบุญรอดอันนี้ Talk of the Town
ตอนเวลาสุด
เราที่ไหนขำที่นั่นไม่ได้จะบูลลี่ไม่ได้อะไรนะเนาะแค่เอ็นดูรู้สึกว่าเอ็นดูเอ็นดูเอ็นดูบุญรอดกับอีภูเขาเขามาตีคู่เขาเป็นนักล่าเงินรางวัลอยู่แล้วเวลาเขาไปงานวันเกิดอีพวกอีที่หวีอ่ะเขาชอบเชิญอีสองตัวนี้ไปเพราะมันแต่งตัวจัดจ้านวันนั้นปุ๊บเขาดีใจมากเขาเหมือนเขาเหมือนได้รางวัล
ๆได้รางวัลได้รางวัล
ได้รางวัลแบบชนะเลิศหรือรางวัลที่สองอะไรอย่างเงี้ยประมาณคือได้เยอะเสร็จก็เต้นอุ้ยเต้นลงไปเต้นเต้นอีบุญรอด ภูเขาเต้นปื้อภูเขาก็เต้นเลื้อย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 เสร็จพออีรอดเห็นกูมาละอีรอดเต้น
โยโออืมอืมเออโยโยไปเออไปโยโยเออเหวเหวเออยั่วยั่ว
ตึง ลงลงไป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 นอนหงายเต้น
ฮึบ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  ฮึบ
เออเออเออ
ดึงดึงดึงไปเออ
น้องเต้นท่านี้
เออ
ไปโยโยเออเหวเหว
เออ กาดวิ่ง จะอุ้ม พี่พี่ทำ น้องเต้น ไม่เป็นลม เขาเขาเต้น มันไม่ได้ดูมีสเต็ปหรอกแต่ถ้าใครไม่รู้ว่าคิดว่าชักแต่เรารู้กันเราเห็นแต่แรก เออนี่แหละก็วันเกิดก็ประมาณนี้ก็จอยนะก็ดีใจที่แบบว่าเออพวกฮิวมันชวนเป้ยทุกปี
แม่วันนี้มาอยู่ที่ GangnamClinic
จ้า GangnamClinic จ้าชื่อนี้เขาโด่งดังนะ
เออเออถามหน่อยรู้จักไหมเมาหน่อย
รู้จักสิแม่รองเพาเอ็นดีแยเขาดีที่สุดเลย
เออเออเออเนาะมันดังเนาะ
ใช่ กังนัมเนี่ยรวยนะถ้าเขารวยก็แสดงว่าคนไทยเขาเยอะนะแล้วคนใช้บริการเยอะแสดงว่าเห็นผลจริงนะมาซ้ำนะเลยเกิดเป็นเม็ดเงินนะฉะนั้นเนี่ยดีโด่งดังนี่กังนัมนี่
แล้วแม่แล้วแม่เคยมาไหมกังนงกังนำเนี่ย
เคยมาทำรองเท้าเอ็นดีแยกตรงรักแร้มากระหยินวอรอบหนึ่งนิวฝนรอบหนึ่งพิดกาชัยรอบหนึ่งเห็นไหมมีอุ้ย มีแต่ดารามาทำเข้าทุกช่องเลยทำไมรวยจัง
แสดงว่าเม็ดเงินมันยังไง
อะไรนะ
เม็ดเงินมันยังไง
เขารวยไงเม็ดเงินมันแบบ knock everything ธนบัตรอะ <laughs>
แล้ววันนี้แบบแม่จะมาปรึกษาอะไรวันนี้
คือที่รู้มาเขาไม่ได้มีแค่เลเซอร์ขนแล้วตอนเนี้ย
อ่า
เขามี aesthetic ต่างๆมากมาย
อ่า
มีเลเซอร์หน้าด้วยเดี๋ยวนี้
จริง
แล้วก็มีอะไรนะอะไรนะอะไรนะ
แม่
Ultraformer
เออ
มันเป็นเครื่องที่แบบว่าทำให้ผมหนา
ไม่ใช่ ไม่ใช่
แกงปะน่าจะแกงปะ
แกงค่ะเดี๋ยวไปถามคุณหมอดีกว่าว่ามันมันช่วยอะไร
ไม่ถามอยากจะทายให้ถูก <laughs> กลัวหมอเอาจริงปะไอหมอมันชอบฉีดยาแล้วเข็มมันแหลมอะ
ยังไงแม่ยังไง
สวัสดีค่ะพี่หมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บสวัสดีครับ
วันนี้เป้ยจะมาทำเครื่องอันนี้ค่ะพี่หมอ
ครับ
Ultraformer ทรี อยากรู้ว่าแบบมันทำไมมันจะช่วยเป้ยเป้ยเรื่องอะไรได้บ้างเพราะว่าช่วงเนี้ยมีความรู้สึกว่าฉันบวมเค็ม
กระเทยกินยำบ่อย
มันกินยำบ่อย
รู้สึกว่าหน้าหย่อนขึ้นหรือว่าหน้าบวมขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ รู้สึกว่าหน้าบุเนี่ยพี่หมอเนี่ยหนูรู้สึกว่ามันมีส่วนเกินตางๆอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูอยากเก็บแก้ม
ครับ อ่า เหนียงโอ่เค
baby fat ตรงนี้ไว้ไม่รู้ว่า baby fat หรือเปล่า พี่หมอเพบอกว่าไม่ใช่
อ่า
baby fat เลย
แฟตเลย
จริงๆตรงเนี้ยมันจะมีปัญหาเรื่องของแบบหน้าหย่อนด้วยแล้วก็มีเนื้อ fat อยู่ใต้อยู่ใต้ผิวเรา
ค่ะ
นะครับอ่าโอเคลองกดเหนียงให้หมอนิดนึงเป็นคางสองชั้นเนาะ
เป็นข้างสองชั้น
พูดจาแรงจัง
เราก็จะใช้เครื่อง Ultraformer ในการยกกระชับ
ค่ะพี่หมอเพ
ทางคลินิกของหมอเนี่ยก็จะมี Ultraformer ทรี ในการทำยกกระชับหน้านะครับการทำยกกระชับอะครับหมอจะยิงที่ชั้น
อืม กระชับ
SMAS SMAS มันก็อ่าอ่าอ่ายิงง่ายๆเนาะ
สแมัชคือชั้นไหนคะ
SMAS เป็นเยื่อหุ้มกล้ามเนื้อจริงๆอันนี้เป็นผิวเรา
อืม ค่ะ
Ultraformer ทรีของหมอเนี่ยมันก็จะยิงขึ้นโฟกัสอัลตราซาวด์ dot ลงไปที่ SMAS ตัวเนี้ยครับทำให้
อืม
SMAS หดตัวพอมันเกิดความร้อนประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศาตัว SMAS มันก็จะหดตัวขึ้นอ่
อ่
อื
า
มน้ำก็จะยกขึ้น
า หน้าก็จะยกหน้าจะยกแต่แต่อยู่งี้ป่ะ
ใช่
ไม่ไม่ไม่
อันอันนั้นอาจจะโดนเส้นประสาท
อ๋อเหรอ
อันนั้นอาจจะยิงผิดวิธีไป
อ๋อเหรอ
สูตรมันช่วยนายกนะแม่ไม่ได้ช่วยให้ผมหนา
อ๋อเหรอพี่หมอแล้วหนูกลัวเจ็บ
เครื่องนี้จะไม่เจ็บครับอาจจะรู้สึกแบบมันเหมือนเนี่ย
ที่พูดอย่างนี้ทุกที่
อาจจะรู้สึกตอนหมอยิงอาจจะรู้สึกมีหนามเล็กๆทิ่มอยู่ข้างใน
ทิม
นิดหน่อย
อืม
วันแรกมันเห็นยังยัง
วันแรกเห็นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
มันก็คือเห็นผลเลยแต่เห็นผล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
โอเคแม่เราไปแปะยาชงยาชาไหมยังไง
ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะพี่หมอเพขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
แม่วันนี้ช่วงรอยาชายระหว่างรอเนี่ยลงมีเกมมาให้เล่น
เอามา เอ้ยดีว่ะดีว่ะมาเลยมาเลยมันต้องเบื่อมากแน่เลยอ่ะถ้าไม่มีเกมอ่ะ
คือแบบมีภาพแบบภาพที่มีเสียงมาให้แม่ถ่ายว่าเอออีเนี่ยมันคือเหตุการณ์อะไร
อ่ะได้มา
เริ่มภาพแรกเลยนะ
มาเลย
อ่ะภาพแรกบึ๊บ
อีกสักพักคลอยใช่ปะหวีแปะมันฉันฉันหวีแปรงอยู่มันม้วนไปคลอย
ใช่ใช่
ว้ายฉันลองกรีดเลย
เลิ
เอ
ศ
อ
อ่ะภาพต่อไป
ไปตอแหลกกันค่ะใช่ปะ
สองแล้วนะ ภาพต่อไป
มึงสิกระเทย
สีกระเทย
ปาราชิกแล้ว นี่มนลงบัดเดี๋ยวนี้ ทำไมอ่ะอะไรนะถูกไหม
ทำถึงทำถึง
มึงสิกระเทยมึงสิกระเทย
ภาพต่อไป
Say hello เพื่อนบ้าน ใช่ป่ะ Say hello
อีกนิดนึงป่ะ
you wanna join with my video clip
อ่ะภาพต่อไป
วิออกไปเติมให้ตอนนี้จะส่งรูปให้ดู
รูปอะไร
รูป
ภาพต่อไปแม่
อีโดนตบวันคริสต์มาสอ่ะมึงมาตบหน้ากูทำไม
ภาพต่อไป
ใครเป็นลูกสาวท่านทูตแสดงตัวออกมา
เลิศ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 อุ้ยตอบได้หมดเลยอ่ะอ่ะแม่ภาพต่อไปว่ะ
บุษราคามอาร์มิทิสโกเมนแล้ว พลอยไพลินจะเป็นไหม ไอคอม ไอคอมอะ ละไงสุวิมล
ภาพต่อไปอุ้ยดังมากภาพนี้
อย่าชี้หน้าแนท
เออรู้อุ้ยแม่ตอบได้หมดเลยอ่ะเลิศอ่ะ
เอออีตัวต้นเรื่องอีตัวต้นเรื่อง
อีจุดเรือ
อีตัวต้นเรื่อง
ภาพต่อไปอ่ะภาพจะจะหมดละอ่ะ
ส้มตำกรุบกรอบกรุบกรอบหน้าเขตเทศบาลพวกเราต้องกินส้มตำ
ส้มตำ
ส้มตำกรุบกรอบ
กรุบกรอบ ได้แรงออก
ได้แรงออกเออ
เลิศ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 อ่ะสุดท้าย อุ้ยมาด้วยนะวันนี้
วิอันเนี้ยวิลืมอ่ะ อีฟ้าตอบเฮี้ยมากอันเนี้ยที่รู้อ่ะแต่ลืมอ่ะข้ออะไรวะ
เสียสละเสียสละ
เสียเออ
วันนี้ทุกคนมาเสียสละมาประกวด
ทุกคนเสียสละมาประกวดแล้วตุ๊บเลย ตอบเฮี้ยมากอีฟ้า
โอเคแม่จบแล้วเลิศ
เออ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 เลิศนะเลิศนะ
เป็นเจ้าแม่มีมจริงๆนะ
เจ้าแม่มีมเจ้าแม่มีมเพราะว่าเราว่างไงเราก็ไม่ต้องทำอะไรเราก็ดูไอ้เหี้ยพวกเนี้ยไปเรื่อย
ไม่ทำมันเป็นกระเทยมันชอบทำอะไรอย่างนี้ได้
ๆเออทำไมวะ
ไปแม่ไปทำนะ
โอเคป่ะอันตราฟอร์เมอร์ทรี
ไปยังไงแม่จะเริ่มทำกันแล้ว
กลัวเจ็บ
แต่เราไปยาชากังนำแล้ว
เขาบอกว่ามีฤทธิ์สามปีชาไปเลยสามปี
นานไปแม่นานไป คุณหมอยังไงคะเราจะเริ่มยังไงอะไรยังไง
อันดับแรกเนี่ยหมอจะใช้หัว สี่จุดห้า ในการยิง SMAS ก่อนเนาะ ตัวนี้มันจะเป็นหัวที่สำคัญในการยกกระชับหน้าโดยตรงเลยนะครับ
อืม
อ่า
feel ไหมแม่
เออใช่เหมือนมีหนามเล็กๆอยู่ใต้ผิวจริง
มันคือคลื่นพลังงานเหรอคะคุณหมอ
มันเป็น High Intensive Focus Ultrasound ครับ จริงๆ มันเป็นคลื่นเสียงนั่นแหละเนาะที่เขาเอา ultrasound ดูเด็ก แต่ว่า
มันเสี่ยวอะ โอ๊ย
จะอวย
มันไม่เจ็บแต่มันแบบมันเสี่ยวอะโอ๊ย
เจ็บไหม
มันแบบมันมีหนามจริงๆอะหมอต้องเปลี่ยนคำนะพอมันเป็นหนามแล้วมันรู้สึกว่าเหมือนหนามจริงๆอะ
เป็นเสี้ยนไหม
เออเป็นหนาม
เย้เซียน
เสี้ยนเสี้ยนแย่กว่าอีก
เหมือนมีอะไรดี
ตึงๆอยู่ข้างในเนาะ
เหมือนมีโดเรมอนวิ่งเล่นอยู่ใต้ผิวอย่างเงี้ย
อ่า
โอ้ยน่าเหนื่อยใจจริงๆเลยนายเนี่ย
จะอวยจะหนอจะได้ feel กว่า
ไม่ได้ละหนามไปละ มันเมมว่าหนามไปแล้ว ผิวพี่ยาบพี่พยาบาลเขาดีมากเลยเนาะมัน
งงมากเซลล์เวลาผิวฉ่ำ
ผิวปังกันทุกคนเลยอ่ะมันแก้วแก้วอ่ะมันกระจกกระจกอ่ะ
ฉีกปะนี่
ไม่ใช่ก็ว่างๆก็นี่ไง ก็นั่งทำนั่งจิ้มกันเองแม่เอาแมสออกให้หนูดูหน่อยดิ
เออนี่คือหัว cherry pink ใช่ไหมครับคุณหมอ
หัว Cherry Pink จะเป็นหัวที่ลงไปลึกประมาณ สอง มิลนะครับ ตัวนี้มันจะอยู่ใต้ผิว จะไปกระตุ้นไฟโบรบลาสต์ให้กระตุ้นคอลลาเจนอีกทีหนึ่ง ตัวนี้ก็ทำแล้วผิวจะตึงขึ้น เรายิง SMAS ให้ผิวตึงละ ชั้นบนต่อมาเราจะยิงด้วย Cherry Pink ให้มันตึงทั้งสองชั้นเลยนะครับ เอฟเฟกต์มันก็จะเห็นผลเป็นแบบ double effect
เออแต่เครื่องนี้ไม่เจ็บเลยค่ะเครื่องนี้ไม่รู้สึกอะไรเลย
เห็นไหมปากอุ้ยปากคือเห็นได้ชัดเลยอ่ะ
อุ้ยเป็นเลน
อุ้ย
อุ้ยตารู้แล้วอ่ะ
ปากดุมาก
ยกจริง
แล้วปากคือเป็นอย่างนี้ไปเลยอ่ะ
ปากไปทางคางไปทางปากแยกคางแยก
เอาคุณหมอเราเสร็จแล้วครึ่งหนึ่ง
หลังทำไป สามร้อยช็อตนะครับ ก็มาดูผลว่าข้างที่ทำกับข้างที่ยังไม่ได้ทำเนาะโอเค สังเกตได้จากตัวมุมปากน้องนะครับ จะมีความยกขึ้นนะครับ แล้วก็ร่องแก้มดีขึ้น
แม่คือปากหยกไปอย่างนี้
อ่าแล้วก็จะสังเกตว่าตรงตรงนี้จะมีความตึงขึ้น
โอ้
อื
อ่าบริเวณที่
มันเริ่มมีแบบ
ม
มีความหนาแน่นของสแมสก็จะตึงขึ้นโอเค
กรอบหน้ามีชีส เป็นไงแม่แม่ต้องดูกระจกแล้วมันยังไง
หูมันยกขึ้นจริงอ่ะ
ตัวนี้ประมาณ
อืม
สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะตัวนี้
ว้าวแสดงมันต้องยกขึ้นกว่านี้ใช่ไหมคุณหมอ
อืม
ใช่ครับคือจริงๆหลักการก็คือหลังจากการอักเสบมันจะมีคอลลาเจนเกิดขึ้น
อื
ในช่วง หนึ่งถึงสาม
ม
เดือนแรกครับก็จะเห็นผลเต็มที่ก็ประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนแรกแล้ว
เป็นไงบ้างแม่ทำไปครั้งหนึ่งรู้สึกยังไง feel feel ยังไง
อยากทำต่ออีกข้างเลยอ่ะ
โอ้ย
ตอนไปเที่ยวน่าจะแต่งตัวสุดๆไปเลยเนาะ อีกแบบหนึ่งไปเลยเนาะ ดูรู้เลยอะสายตามันบอกอะคือแบบตอนทำงานฉันจะเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย แต่ถ้าเที่ยวก็คือมาเถอะเอาเดี๋ยวจะทรงนี้เป็นใครใครไม่สด
เนาะ
พี่สดปะล่ะ เล่น
แต่คลิปนี้ที่ on คือไม่มีเรื่องเย็บเป้ยนะเป็นเรื่องพี่พยาบาล
อ่า
เรื่องพี่พยาบาล
นี่หรอก
อินไซต์พยาบาลละ
เออ
แล้วพี่หมอล่ะ
บอกไม่ได้อะไรเลยบอกไม่ได้อะไรเลย
ไม่หนูไม่ได้ทำ
แล้วหมอได้อะไร
แล้วพี่หมอล่ะจะถามว่าเส้นหรือยัง
ตอบมาได้
เสร็จแล้วครับคุณหมอเป็นไงบ้าง
เสร็จแล้วครับหมอยิงไฮฟูหกร้อยช็อตเนาะแบ่งข้างละสามร้อย
ค่ะ
ผลที่ได้ก็คือหน้าน้องอะ firm ขึ้นนะครับแล้วก็มีความยกขึ้นของมุมปากร่องแก้มแล้วก็ด้านข้างเห็นกรอบหน้าได้ชัดขึ้นตัวเหนียงมันจะ
อ่า
firm ขึ้นนะครับตรงนี้
เออว่ะ
ไม่เล่นนะคะ
ไม่เล่นนะ อย่าเล่นนะ
ถามแม่หน่อย
สามารถ
feel เป็นไงบ้างตอนทำอะไรยังไง
ตอนทำอ่ะก็คือตรงช่วงกรามช่วงแก้มอะไรเงี้ยโอเคนะ แต่ก็เป็นความรู้สึกที่แบบเหมือนมีเข็มเล็กๆ เพราะฉันว่าไม่ใช่เข็มอะมัน
แต่หมอพูดไปให้เราคิดไปแล้วว่าเป็นเข็มอ๋อ
มันมันคิดแล้วมันเป็นเข็มเออ ถ้าบอกว่าเป็นเข็มมันจะเจ็บอะไรเงี้ย แต่ไม่ได้รู้สึกว่ามันเหมือนเข็มเท่าไหร่ แต่ตรงนี้ก็รู้สึกจักจี้ทนได้ค่ะ เป็นความเจ็บที่ทนได้แบบทนได้จริงๆอ่ะเออ
คือคนที่กลัวคือ confirm เลยว่าไม่ได้อะไรขนาดนั้น
โอ้ยเธอ มีอะไรที่เจ็บกว่านี้เยอะบนโลกใบเนี้ย อันเนี้ยไม่ได้ไม่ต้องแปะยาชาด้วยซ้ำไปอ่ะ
เนาะ
เออ
เออเลิศเนาะ
ก็อยากให้มาทำกันเยอะๆนะคะสำหรับใครที่แบบว่าต้องการแบบว่ากระชับหน้าขึ้น ช่วงนี้อุ๊ยตายอีลาสตินบนผิวน้อยจัง
อืม
ใช่ไหมหน้าหย่อนคอยจัง แบบทาครีมไม่ถึงกันแดดไม่ครบอะไรเงี้ย ก็มาแบบเร่งรัดด้วยเครื่อง Ultraformer ทีนี้ได้เลยค่ะ
เนาะ
แล้วก็แบบไม่รู้สึกว่ามันตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่าเหมือนเครื่องนี่เอาเครื่องออกจากหน้า
มันยังมีโดเรมอนวิ่งอยู่
มันมันยังวิ่ง
จะอ้วน
วิ่งอยู่นิดนึง
ยังมีความตึงอยู่นิดหน่อย
ใช่
ให้คุณหมอฝากหน่อยค่ะถ้าอยากจะมาเจอหมอบุพเพเจอได้ที่ไหนวันไหนสาขาไหนบ้าง
ครับ ถ้าอยากเจอหมอเพนะครับ ก็หมอเข้ากังนัมวันจันทร์สาขาเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะครับอ่าวันอาทิตย์สาขาเซนลาดวันพุธสาขาฟิวเจอร์ แล้วก็อังคารสาขาซีคอน
ครับ
ก็สามารถเข้ามาปรึกษาแล้วก็มาพูดคุยกันได้นะครับ ให้คำปรึกษาได้ครับ
โอเคแม่ยังไงภาพรวมวันนี้GangnamClinic
จะบอกว่าหลายๆคนที่คิดว่าGangnamClinicเนี่ยเขามีแต่เลเซอร์ขนต่างๆรอบตัวนะนี่วันนี้นะคะมีเครื่อง Ultraformer ด้วยแล้วก็มีหัตถการมากมายหลากหลายมากๆนะคะอยากให้เดิน walk in เข้ามาที่สาขาหรือ add ไลน์มาคุยก่อนได้นะคะที่ ไลน์ แอด GangnamClinic นะครับ
อ่า
ใช่วันนี้ก็อย่างที่คุณหมอบอกเลยนะคะก่อนทำ consult ก็น่ารักนะคะแล้วก็ พยาบาลนะคุณหมอเป็นกันเองมากๆนะคะแล้วก็เครื่องมือเครื่องไม้ก็เป็นเครื่องใหม่คุณหมอก็หาเครื่องที่ดีที่สุดมาทำให้นะคะมาบริการลูกค้าทุกคนนะคะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยว่าแบบโอ๊ยไม่ได้คุณภาพไม่ไม่มีแน่นอนนะคะแล้วก็ทำแล้วก็เห็นผลเลยนะคะความน่ารักอย่างหนึ่งที่เป้ยรู้สึกได้ก็คือความที่ไม่ overclaim นะหมอก็เลยบอกว่าเอ้ยมันมันเห็นผลเลยแต่เห็นผลแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นนะคุณอาจจะต้องรอสักแบบสี่สัปดาห์เพื่อที่ว่าให้ทุกอย่างมันแบบ stable แบบเซตตัวแล้วก็เดี๋ยวจะได้เห็นผลลัพธ์ที่แท้จริงใครที่แบบสนใจดูแบบว่าอุ๊ยพี่เป้ยทำมาแล้วอยากทำมันเป็นแบบใหม่ที่แบบเออมันไม่เจ็บอะไรอย่างเงี้ยเป็นเครื่องยกกระชับที่ไม่เจ็บมีอีกมากมายอีกหลายคอร์สอีกหลายโปรแกรมนะก็เข้ามาติดตามเพจของGangnamClinic Thailand ไว้ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook ทุกช่องทางเลย TikTok ก็มี YouTube ก็มีใช่ปะ Facebook ก็มี
มี ไลน์แอดก็มีไอจีก็มี
ไลน์ แอดก็มีเอ่อข่าวสารของกังนัมนะคะเราติดตามกันได้เพราะว่าทุกๆที่อ่ะที่บอกว่าจะต้องติดตามข่าวสารเนี่ยเพราะว่าบางครั้งเขามีเครื่องใหม่มามีเทคโนโลยีใหม่ๆ innovation
โปรโมชั่นเออ
โปรโมชั่นที่จูงใจราคาที่ดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่าลืมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะช่องGangnamClinic Thailand นะคะจะได้ดูคลิปเราใหม่ก่อนใครค่ะแล้วก็จะได้ดูโปรโมชั่นดีๆด้วยค่ะแม่กดไลค์เยอะๆคอมเมนต์เยอะๆฉันอยากมาอีกฉันอยากมานั่งนินทาคน
โอเคครับ
เจอกันเจอกันค่ะบ๊ายบายค่ะ